ถ่ายฝั่งนี้ไม่ได้นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam
Socialcam
อัน
คืออะไรครับ Socialcam วันนี้จะมา
นี้โปรแกรมไหนครับโค้ช
interval
คอร์ดอะไรครับ
400 ครับวันนี้
กี่เซตครับ
10 เซตก่อนครับ
10 เซต pace อะไรครับ
วันนี้ ประมาณ 4.3 4.2 ครับ
โอ้โหโหดจัดวิ่งกับใคร
วิ่งคนเดียวครับ
<laughs> ไหนแจม
ไม่มีคนวิ่งด้วยเลย
ไหนแจมมันจะมา
โค้ชจอมจะไม่วิ่งด้วยวันนี้โค้ชวิ่งอะไรครับ
อันนี้จะตามเขาครับคอร์ดพันเนี่ยจะตามเนี่ยซ้ายมือเห็นไหม
คอร์ดพันเหรอครับ
เป็นขบวนเลยเนี่ย โน้ตสุดยอดโน้ต จะ2 โลแล้ว
ดูครับคอร์ดพัน
คอร์ดพัน pace 34ครับ เขาวิ่งไปได้ไงครับ เขาวิ่งไปกันได้ยังไงให้โน้ต
วันนี้จะวิ่งตามเขาคอร์ดพันหรือคอร์ด400ครับ
คอร์ดพันครับ
คอร์ดพันเลย
ครับ ควรวิ่งดีไหม
3.4ฮะ
ควรวิ่งดีไหม
คนวิ่งนี่ครับ มาได้ขนาดนี้แล้ว
พี่บองไปด้วยกัน
ไม่ไปครับ เหนื่อยไตห่า
ไหนบอกอยากเหนื่อยอยากหอบ
ยังไงเหนื่อยแล้วเนี่ย
เมื่อเช้ากินละมุนอึบเลยครับ
ก็คือทำอะไรครับ
เบาๆ
เบาๆ คนละขวดไม่มีจริง
คนละขวด
จบที่หนึ่งลังเหมือนเดิม
กลับไปต่อบ้านกินกับไอ้ต้นไอ้ต้นกินไม่หมด อ่อนดอย
หอนดอยก็มา โอ้ย นี่มองจากไหนเลย
เอานะ
ป่ะนี่เธอเราแหละ400คูณ10โปรแกรมวันนี้ อันนี้หอดคอดโพดโพด ตาย มีชีวิตรอดด้วยเหรอ วิ่งตามเขารอดด้วยเหรอ
ไม่รอด
เริ่มถอยลงเรื่อยๆ ป่ะ10เซตลุย นี่เดี๋ยวจะถือกล้องตามสัก2 รอบรอบไหนไหวเดี๋ยวจะวางทิ้งไว้นะครับ ไป ได้อยู่ 146ได้นาทีครึ่งแล้ววันนี้ ไปแล้ว วันนี้วันเหนื่อย ของใครหลายคน50 วิ โอ้ยเหนื่อย ในรอบนี้เราจะถ่ายข้างหน้า ถ่ายตอนก้าวเท้าให้ดู รอแป๊บ ไปดูสต็อปแป๊บนึงนะครับรอแก๊งนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราไปชนเขา โอเค ไป 148 เพิ่งรอบสองเอง 5 วิ โอเคครบแล้ว10เที่ยงวันนี้ นี่ ระยะเวลาที่วิ่งไป ครับ มีหลายอย่างครับมีทั้ง วิ่งคอร์ด400มันล็อกเป็น430 420บ้าง440บ้างแต่ต่อรอบแล้วก็รอบท้ายเนี่ย ได้พี่ปุ้ยช่วยวิ่งไป2รอบนะครับ เกือบตาย นี่ ขอคนอื่นนะครับ ขอคนอื่น สวยมาก สนามนี้สนามที่ดีครับสำหรับใครที่ สนใจอยากหาเพิ่มความเร็ว
ให้หน่อย53
สู้ๆนะ ใครที่ถนัดอยากใช้ความเร็วหรือว่า ลงโปรแกรม interval ก็แนะนำที่สนามราชภัฏนะครับก็ วิ่งได้ทุกวัน เห็นจะมีสาวๆวิ่ง เยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ ใครที่วิ่ง easy ก็มาวิ่งได้นะวิ่งเล่นเล่นแถวๆนี้ได้นะครับก็จะ มี คนหลากหลายกลุ่มนะส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาแล้วก็มี คนที่เป็นมาวิ่งประจำอยู่แล้ว ครับ พาเดินดูรอบๆนะ นี่ก็เปิดไฟนะครับเวลาถ้ามีนักฟุตบอลมาซ้อมฟุตบอลนะครับ จะมีเปิดไฟเราก็จะวิ่งสว่างหน่อย นะครับที่นี่ปลอดภัยนะครับเพราะว่า เขาค่อนข้างจะมีคนมาวิ่งประจำแล้วก็ ส่วนใหญ่ไว้ใจได้นะเป็นคนหน้าเดิมๆครับที่มาวิ่ง เห็นหน้าค่าตากันอยู่ ดูข้างหลังเราก็ พื้นนุ่มนะนี่บอกก่อนว่าพื้นนุ่มดี ก็เสียอาการบาดเจ็บได้ ส่วนหนึ่งเพราะว่าพื้นค่อนข้างนุ่มนะ ก็เมื่อกี้ผมวิ่งนะผมจะวิ่ง ลูกที่สองเพราะลูกแรกเนี่ยมีคนทำความเร็วอยู่ตรงนู้นนะ จะวิ่งลูกที่สองตรงนี้ แล้วก็ลูกที่สามจะเป็น วิ่งระยะกลางๆบวกมาช้านี่ผมจะเดินนะผมเดินระยะนี้นี่เป็นระยะในสนามนะครับที่จะต้อง นักวิ่งส่วนใหญ่เราต้องรู้ ไอ้ที่เห็นแบบละอองละอองนี้ไม่ใช่ หมอกครับฝุ่น ช่วงนี้เป็นหน้าฝุ่นเนาะรวมเดือนมกราคม 2568เนาะจะมีฝุ่นค่อนข้างจะ เยอะอยู่แต่ว่าไม่ถึงอันตรายครับเพราะอันตรายที่ผมจะวิ่งไปเล่นฟิตเนส อันนี้ต้องอ่านรับต้องอ่าน ผมจะโปรแกรมน่าจะคอร์ดเหมือนกัน อย่างนี่จะมาลงคอร์ดกันนะครับเพราะว่า มีนักวิ่งที่ทำความเร็วสามารถเกาะไปได้นะอันนี้ก็เป็นนักวิ่งไปแล้ว น้องวี อ๋อ mini heart เฉย นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนั้นจะเป็นหอประชุมของม.ราชภัฏโคราชนะครับ แล้วก็จะซ้อมบอลที่นี่เนาะเยอะ โอเค ก็วันนี้พามาชมสนามที่ม.ราชภัฏเนาะวันนี้วันอังคารก็จะเป็นโปรแกรมการลงคอร์ท interval นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาเจาะเกาะความเร็วกัน นี่ก็จะมีหลายกลุ่มที่มานะครับก็เชิญชวนน้องใครที่ จะอยากทำความเร็วหรือว่า พบปะเพื่อนฝูง กลุ่มใหม่ๆน้องก็จะเจอที่นี่แหละ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ